ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับพบกับผมคอปเตอร์ครับ แล้วก็
น้องสั่งค่ะ
ครับตระกูลปารามิทองนะครับ วันนี้ผมมีความแสดงยินดีกับพี่ในญาติเดียวกันนะฮะ ก็ได้ข่าวว่าเขาได้งานทำแล้วนะเพิ่งจบนะฮะเอ่อทำงานที่โตโยต้าเชียงใหม่ฮะ ก็วันนี้นะมีอะไรจะอวยพรฮะ เริ่มจากน้องสังฮะ
ขอแสดงความยินดีให้กับพี่น้ำนะคะ มีความสุขมากเลยค่ะแต่เห็นไหมคะ หนูเลยหัวเราะค่ะ เพราะว่ามีความสุขด้วยนะคะที่พี่น้ำได้ทำงานค่ะ <laughs>
แล้วก็ผมนะครับก็อยากขอแสดงความยินดีนะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองในการงานนะครับ แล้วก็เจริญในหน้าที่มีงานทำตลอดร่ำรวยร่ำรวยนะฮะ เงินทองไหลมาเทมานะฮะ แล้วก็เห็นว่าเนี่ยจุปะตะเกะบุชิกระดอกบอยชิกระดอกเบยโอ้ชิกระดาดีครับก็วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ ที่ทำวิดีโอคลิปนี้นะ แต่ว่าเป็นวันดีนะครับ แต่รู้สึกว่าแต่งตัวไม่ดีครับ อึดอัดมากครับวันนี้
ค่ะ
อากาศร้อนครับ อึดอัด
อากาศหนาวค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้อากาศ
หนาวค่ะ
หนาวมากนะฮะ แล้วก็ดอกกุหลาบฮะเหี่ยวฮะ
<laughs>